อ่ะ นี่2 บาทพอดี
ยังเล่นเกมก่อน โอ้ยเอ็งเรื่องมากว่ะ
คุณตรงนี้คือเป้านะ แต่ถ้าปาติดตรงเนี้ย3คะแนน
มาเลย
Headshot Headshot
แฟนยังอ่ะรักขนาดนี้ต้องมีน้ำตาแล้วแหละ น้ำตาลงได้
กี้ดึงเลยนะ โอ้ยดึงขนม
สีน้ำเงินเป็นไงบ้างอ่ะอ้วน
ผม
ของผมเปรี้ยว ผมคือผู้คุมวงกลม วันนี้จะเอารูบิกมาเล่นที่โรงเรียนจำไว้
นั่งก่อนนั่งก่อนชายกายใจเย็น
รู้ได้ไงอ่ะ
ๆและเอาหน้ากากมาใส่เล่นทำไมคะ เด็กชายกาย
อ้าว ผมคือผู้คุมชายกายอะไรไม่รู้จักหรอก
จริงเหรอ งั้นหัก10คะแนน
เปิดหน้ากากเลยเปิดให้ไหวให้ว่อง
โอ้ยแล้วไม่เป็นแล้วเหรอผู้คุมอ่ะ
ไม่เป็นแล้วครับ
แล้วเอาอะไรมาเล่นเนี่ย
ก็วันนี้ครูบอก free day ไงครับ
เออใช่ใช่ใช่โอเคโอเค
อย่าบอกใครนะครับ ผมคือผู้คุม
ได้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 ชายสี่
ผมไม่ใช่ชายสี่ผมคือผู้คุม ผู้คุมวงจม
เอาไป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 
เอาว่าไงนะว่าไง
ไปไปไปโอ้โห ออกไปแล้วก็ยังอยากจะมีบทบาทเนาะ
สวัสดีครับครูส้มจี๊ด
สวัสดีค่ะคุณส้มจี๊ด
สวัสดีค่ะ
ตินเราต้องใส่ชุดนี้จริงๆเหรอ
เออใช่ต้องใส่ส่งเสริมการขายต้องมีอะไรให้ลูกค้าเล่น
แล้วเอาอะไรมาขายครับ วันนี้วัน free day
นี่นะครับขนมป๊อปซ่าขนม2 บาท มีสีเขียว สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็สีเหลือง ครูส้มจี๊ดไม่อุดหนุนเลยเหรอครับ
ก็น่ากินอยู่นะ ไปไปเดี๋ยวครูไปอุดหนุนนะ
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมขยันจริง
น้อยคนที่จะรู้จักเราในวันนี้
อ้าวชาย เอารูบิกมาเล่นได้เหรอ
ชายใส่หน้ากากทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันจำได้หมดเลยอ่ะ ผมปลอมตัวอยู่นะ
เอานี่มาซื้อขนมดีกว่า
หนุ่มลายหนุ่มลาย มีอะไรบ้าง
เปิดดูดิ
เหลืองไม่เอา ชมพูก็ไม่เอา น้ำเงินไม่เอา เขียวไม่เอาผมไม่อยากกิน
ปังแรงทำไมไม่หันนะ
คุณพูดผิด
แปลงร่าง
เฮ้ยทำไมผมมาอยู่ชุดเนี่ย
เล่นอะไรอ่ะลูกแกไหนเอามานี่ดิ
วิ
ชุดนั้นเท่แล้ว
หลบไป
คุณใส่หน้ากากอยู่
ป้าแม่นจริง
ขอบใจขอบใจธรรมดา
เอามา2 บาท ฮะ แล้วลูกเกดก็ขายของ
เอามา2 บาท เอาสีไหนนะ
เอาสีเขียว
มันลิมันลิ
เฮ้ยมันลี่อะไรอ่ะ
มันนี่
ขนมป๊อปซ่าเหรอ อยากกินมานานแล้ว มันจะอร่อยไหมเนี่ยอ้วน
อร่อยสิขนมป๊อปช่า
ขอใหม่
อ้าวก็เห็นเป็นวงกลมนึกว่าให้ขออ่ะ นี่นะคะยังไม่หมดอายุดูกันด้วยเวลากินอ่ะไม่ใช่กินส่งเดช แกะมันออกมาแกะมันออกมา มายืนลุ้นอะไรฉันเนี่ย
ฉันกลัวเป็ดแกะไม่เป็น
อุ๊ย เห็นไหมมันจะมีผงเปรี้ยวนะ อุ้ยเปรี้ยวจุ่มลงไป อุ๊ย
เป็ดเปรี้ยวแสดงว่าเสียแล้ว
ใช่เป็ดทิ้งไว้หลายวันแล้วมันก็เลยเปรี้ยวโอ้ยจะบ้าเหรอ หล่อนนี่ทำท่าเปรี้ยวทำไมส่งเสริมการขายนะเนี่ย ถ้าฉันปาอีกฉันก็จะได้กินสีอื่นเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ตอนนี้ฉันยังไม่เล่นหรอกนะรอให้เพื่อนฉันกินสีอื่นดูก่อนถ้ามันอร่อยฉันก็จะเล่นอีก
ฉลาดจริงเป็ดจีเนียส
ปุกกี้มายังอ่ะ
เห็นหรือเปล่าล่ะ
ไปตามหาปุกกี้กัน
ไป
ลูกเกดมา
เปรี้ยว
เป็นไรพยาธิชัยตูดเหรอ
เออใช่ช่วงนี้ฉันกินของดิบจะบ้าเหรอฉันกินเปรี้ยวเนี่ย
เออใช่หล่อนกินตัวเปรี้ยว
ฉันบอกว่าฉันกินลูกอมเปรี้ยวมาวุ่นวายอะไรกับกลิ่นตัวฉันเนี่ย
ไปซื้อมาจากไหนอะอยากกินบ้าง
อะ
ไม่เอาเหม็น
อุ๊ยก็เจ้าอ้วนกับยายลูกแก๊สอะมันขายของแล้วก็เล่นเกมด้วยนะ
อันเท่าไหร่อะ
2 บาท
งั้นฉันรีบไปเลย
โอ้ย
มาดิโลใครแพ้เลี้ยงหนม
ก็มาดิ
แต่ถ้าเองชนะนะข้าให้ Skibidi ตาละตัวเลย
โหนี่ครูคืนเองมาหรอ
คืนมาแล้วดิวันนี้วัน free day งงอะดิว่า free day แปลว่าอะไร
วัน free day ก็วัน free day ไง พร้อมนะ3 2 1 ปิ้ว
จะได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ
3 2 1 ไป
อุ้ยกี้เขาก่อน
อะไรอะไรฉันชนะเฉียดฉิว
เออให้ก็ได้ ยังเหลืออีกเยอะไม่กลัวหรอกเว้ย มาเด็
3 2 1 เริ่ม
โอ้ย ตาต่อไปอ่ะครั้งละ2ตัวเลยนะถ้าข้าชนะเอาคืนมา
ได้
ครั้งนี้2ตัวเลยนะ
ไม่มีปัญหา3 2 1 go
งนเยียวนะครั้งต่อไป3
3นะไม่นอนแน่
ใครนอนแน่
3 2 1 ไป
โอ้ยออกตัวพร้อมกันทำไมเองเข้าก่อนนะ
ของฉันมันแรงไงเอามา3อ่ะ
ไม่ให้
เฮ้ยอย่ามานอนแน่
รอบเนี้ยนะเทหมดหน้าตักเลยสิ
แน่ใจเหรอกี้
เออถ้าแพ้นะไม่ต้องเรียกชื่อกี้เลย
งั้นฉันเรียกก่อนเลย กี้
อย่าแพ้เขานะ
3 2 1 go วายหมดแล้วหมดตู้ หยุดจะวิ่งเหรอกี้ ไปหยิบมา
เอาไปเลยเอาไปทั้งหมดเลยไม่แบ่งเพื่อน
อะไรตัวเองเป็นคนบอกเองนะ อย่างงอแงดิ เองอย่ามานอนแน่ดิกี้
กี้ไม่เคยนอนแน่อยากบอกตรง
เอามาวางไว้โต๊ะตัวเองก่อนดีงา
เฮ้ยเชอะ
มาเวล
เฮ้ยตัวอะไรวะ โอ้โห นี่ขนมที่เราอยากกินนี่เฮ้ยลูกเกี้ยงอันเท่าไหร่วะ
ลูกเกี้ยงมันระเบิดเฮ้ยลูกเกด
แล้วเองลูกใครอ่ะ
ผมลูกควบคุมไง
เป็นไรชาย
เอ้ารู้เหรอ
โอ้เขาก็รู้กันหมดอ่ะ
เที่ยวบอกคนอื่นว่าตัวเองปลอมตัวมา
กี้ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเป็นชายอ่ะ
กี้ไม่กินปลาไง
กี้กินปลากระป๋อง
อันเท่าไหร่ลูกกัก
2 บาท
งั้นเอาแบงค์ร้อยป่ะ
โอ้ยไม่มีตังค์ทอน
อ่ะนี่2 บาทพอดี
ยังเล่นเกมก่อน
โอ้ยเอ็งเรื่องมากว่ะ
ตาเอ๊ทายที่ผมเป็นใคร เออก็รู้แล้วไงรู้แล้ว
ปาปุ๊บได้เลยซื้อเลยเชีย
เย
แล้วทำไมกี้ต้องมาถือด้วยอ่ะ
นี่คุณตรงนี้คือเป้านะแต่ถ้าปลาติดตรงเนี้ย3 คะแนน
เฮ้ยอย่าไปเชื่อมันนะโล
หลบไปเลยอ้วนเดี๋ยวฉันจะจัดเลย
มาเลย
Headshot
จะพูดทำไมล่ะตัวสองคนเลยเป็นไง เฮ้ยโลปลาแล้ว ตรงนี้ก็ติดสนุกติดฮา
ผมก็โดนเป็นเพื่อนคุณนะ
ฉันซื้อได้ยังอ่ะ
ได้แล้วเลือกเลย
เอลโรก็ต้องคู่กับสีฟ้ากี้มานี่ดิ
คือใจคอจะเอาชนะทุกเรื่องอ่ะคนเนี้ย
อะไรฉันจะกินสีฟ้ากี้
คือคืนกี้หน่อยดิ
อะไรเกมคือเกมเป็นไรอ่ะ
ใจร้าย
คนสวยมักใจร้ายเป็นธรรมดาเนาะฉันจะฉีกหล่อนแบบนี้กี้
โอ้ยเหมือนเธอฉีกไปก่อนแล้วค่อยดึงขึ้นอ่ะ
อ้าวรู้เหรอ มันจะเปรี้ยวไหม
เอ้าหล่อนก็กินดูสิ
มันก็หวานๆดีนะ
สีเขียวก็เปรี้ยวสุดมั้ง
โอ้ยอย่ามาทำเป็นรู้ดีเลยลูกกัด
พูดมากอ่ะใหญ่ลูกน้ำยุงลาย
อุ้ย
กี้ดูนะกี้
กินล้อหลอกกินล้อหลอกต่อไปตากี้บ้างดิ
ไม่มีปัญหาไปเล่นเกมเลย
ดักเดินเร็วๆฉันเดินคนเดียวเหงา
ไรวะ อุ้ยฉันเจอหน้าตัวนี้ตกใจเลย ใครทำแฟนเขาทำไมเต็งใส่ชุดนี้อะคะ
จำได้
จำได้ เดี๋ยวเขาขอเจ็บแทนใส่ชุดนี้เอง เปลี่ยนได้ไหม ที่เขาทำเธอขอเจ็บแทน
ขอเทสหน่อยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาแล้ว กลับมาที่เดิมเลย
ไหนบอกขอเจ็บแทนไง
บอกเลย ยอมทั้งนั้น
ดีดี
มาสู้ ต้องสู้ต้องรอด ถ้าไม่สู้ก็ไม่รอด ว้า อุ้ย อุ้ย นี่เองซ้อมหรือเอาจริงเนี่ย
ซ้อมซ้อม
ไม่เอาแล้ว
บอกเลยยอมทั้งนั้น
แฟนยังอะรักขนาดนี้ต้องมีน้ำตาแล้วแหละ
คนอย่างผมอะนะเสือยิ้มยากเสือไม่ร้องไห้
งั้นน้ำตาเทียมมา
ตัวนี้ไวจริง
น้ำตาลงได้
หมดยังวะ
ๆโอ้ย คุณกลับบอกให้ปล่อยแค่นี้ปล่อยเป็นก้อนเลย
หยุดตลกตรงนั้นเพราะกี้จะปาตรงนี้
กี้ผู้กำกับบอกให้เติมน้ำอ่ะ
หยุดอยู่ตรงนั้น
ในห้องนี่ฮาจริงๆเลยเนาะ
อ้าวไม่งั้นจะได้ชื่อโรงเรียนฮาเฮเหรอ
พร้อมนะลี่
พร้อมครับผมเดี๋ยว เอ็งปาใกล้ไป ตัวเนี้ยกะเล่นรุนแรงตัวเนี้ย
น้ำตาเทียมมา
อะไรปุกกี้จะปาเล่าเล่นยังไงน่ะสนุกคนเดียว
กี้เป้าอยู่ตรงนี้
ฉันรู้สองลูกไปเลยอาจารย์ ทีนี้ฉันซื้อขนมได้ยัง
กี้เขาให้ปลาทีละลูก
งั้นฉันปาใหม่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ผู้เข้าประกวดคนที่หนึ่งเอลโรไป เอาเกดยังไม่ไปหรอไปดิ
เอ้า
กี้มันตั้งใจจะฟาดโดนหมวยนะ
ฉันรู้ไงแล้วก็หลบได้ไง
ไปคนที่หนึ่งไป
ไม่ต้องแล้ว
ช็อต feel
อันเท่าไหร่อ่ะ
2 บาท
ฉันโชว์รวยเอาไป20ไป
โอ้ยไม่มีทอน เอามาขอแบบพอดี
อ่ะให้แบบพอดีไป คุณหนูปุกกี้คุณหนูปุกกี้
และเองจะโพสท่าทำไมให้มันสีเหลืองปะ
ไม่เอากี้จะกินสีชมพู
กี้ดึงเลยนะ โอ้ยดึงขนม
นี่นะฉันได้กินขนมแล้ว
คุณแม่ขายต้องรู้เรื่องนี้
อย่ารู้ดีอย่าให้คุณแม่ขารู้นะฉันโดนบ่นอีก ผงชะตอเบอรี่จะสตอเหมือนนางเป็ดไหมนะ
อุ้ย
เปรี้ยว
ทำไมของฉันไม่เปรี้ยวลูกเกดฉันขอฟรีอันหนึ่งได้ปะ
อะไรอะไรซื้อจะซื้อ
ผงมันอร่อยเนอะดักเนอะ
ซื้อเลี้ยงอันนึงดิกี้
ไม่ ผงอะไรนะป๊อปช่าป๊อปซ่า เวลากินอ่ะอย่าลืมดูวันหมดอายุด้วยนะคะ
ฉันจะเล่นมั่งแล้ว ส่งคนมาเป็นเป้าดิ ฉันไม่มีทางเป็นคนนั้นหรอก <laughs> เอ็งจะยิ้มทำไม
ระหว่างรอเพื่อนเล่นเกมเรากินขนมดีกว่าชาย
เออน่าเสียดี
สีน้ำเงินเป็นไงบ้างอ่ะอ้วน
ผม
ของผมเปรี้ยว
เฮ้ย คุยกันจบยัง เฮ้ย ใครเอาข้าวต้มมัดไว้ตรงเนี้ย โอ้ยเสื้อมันรัดเฉย ฉันจะกินสีเหลือง สีเหลือง
Tomato
โธ่ตัวนี้ตลกมุกขี้ฉันไม่เล่นด้วยแล้ว เตรียมตัวโดนนะข้าวต้มมัด
เบาอยู่ตรงนี้เนาะ โอ๊ย ว่าแล้วมันต้องโดนหน้าฉัน เดี๋ยวก่อนนะแก เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ2 บาท ฉันซื้อลูกอมแล้วนะ
ดึงเลย อันแน่ ขนม
แตงเห็นหรือเปล่า เมื่อกี้เขายอมเจ็บแทนเลยนะ
ครับผมครับผม
ลูกอมสีเหลือง
Yellow
นี่รสชาติเป็นไงบ้างวะ
หวานหวานซ่าซ่าๆเหมือนโคล่า
นี่นะคะ รสชาติของเขาเลมอน มะนาว โคลา และสตรอเบอรี่
ส่วนตัวนี้ดากิ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันปาให้
โอ๊ย โอ๊ย ถ้าใครอยากให้กำลังใจพวกเรา อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ